เราวิจารณ์พระได้แค่ไหนบางคนก็คันปากแต่ไม่อยากจะพูดกลัวบาปกลัวบาปถามอาจารย์เบียร์ครับ
ทำไมนะ
เราวิจารณ์พระได้แค่ไหนครับถ้าพระดีไม่ดีอะไรเงี้ย
ก็วิจารณ์ได้หมดแหละมาวิจารณ์ได้ทุกเรื่องเรามีสิทธิเสรีภาพในการวิจารณ์แต่วิจารณ์มันต้องวิจารณ์โดยความสุจริตแล้วก็วิจารณ์โดยความสุภาพ
ครับ อืม
เราไม่สามารถที่จะไปจับจ้วงล่วงเกินพระแบบโอ้โหแบบด่าทอต่อว่าขนาดนั้นไม่ได้
ครับ
ก็แสดงความเห็นอย่างถูกต้องว่าอันนี้ควรไม่ควรสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าพระควรทำยังไงและควรหาทางออกทางแก้ท่านด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราเสนอแนะอะไรจะวิจารณ์อะไรเราต้องหาทางออกให้กับเขา
อืม ครับ
แล้วก็ต้องยืนตามธรรมตามวินัยอย่างล่าสุดเนี่ยในกรณีเจ้าวัดวัดไร่ขิงเนี่ยอาจารย์ก็มีไปออกรายการหลายรายการ
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งเราวิพากษ์วิจารณ์จริงเราตำหนิจริงๆแต่เราไม่ได้ด่าตัวพระ
อืม
เราด่าต่อคนที่ทำผิดด่าต่อความเลวความชั่วเพราะฉะนั้นถ้าความเลวความชั่วก็ทำจริงก็สมควรแก่การตำหนิจริงๆแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำตามความเลวชั่วนั้น
อืม ครับ
ความดีก็จะรักษาเขาเองพฤติกรรมจะรักษาเขาเองแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็พูดเผื่อถึงพระที่คิดจะทำไม่ดีแบบนี้ให้เอาตัวเองเนี่ยออกไปซะศึกขาลาเพศออกไปอย่ามาอยู่จมอยู่ในบวรพุทธศาสนาเพราะไม่งั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะทำลายตัวเองด้วยและทำลายพระศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความสุจริตแต่บวกเอาธรรมวินัยเข้าไปด้วยอย่าเอาความเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างบางคนเนี่ย
อืม โอ้
เรื่องกรณีเงินอย่างเงี้ยยังมีคนมาโต้อาจารย์อย่างเงี้ยไปทัวร์ลงแล้วบอกว่าใครสอนมึงมาว่าพระห้ามรับเงินอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าเคยสอนแบบนั้นหรือว่าห้ามพระรับเงินอาจารย์ก็บอกว่าอ้าวพระพุทธเจ้าสอนไงกูไม่ได้สอนเองก็ไปเปิดดูในตำราก็ได้อะไรเงี้ยคือเวลาเราทำอะไรให้เอาหลักอิงหลังไว้
เออ
ถูกไหมเอาหลักอิงหลังเอาหลักอิงหลัง
เอาหลังอิงหลักค่ะ
เอาหลักอิงหลังสลับกันแล้วเอาหลักอิงหลักไว้
เราต้องไปหาหลักค่ะอาจารย์เราต้องไปหาหลัก
เราต้องไปหาหลักอย่างเงี้ยเพราะเวลาถ้าเราไม่มีหลักเลยอ่ะมันจะไปกันเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะไปหมดอย่างเงี้ยอันตราย
อ่า ครับ ก็คือวิพากษ์วิจารณ์ได้แหละถ้าอยู่ในแบบว่าพื้นฐานทางวินัยทางอะไร
ใช
นะครั่ บที่อาจารย์บอกไปนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับเพื่อให้ดีขึ้น
ค่ะ